อาจารย์เริ่มที่จะสนใจที่จะหาความรู้ลึกซึ้งขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ไปตามคำสอนก็คือว่าสนใจพระผู้ทรงพระไตรปิฎก
ครับ อยู่ที่ไหน
อาจารย์ก็เลยเริ่มค้นไปที่พม่า
ใช่ครับก็ที่จริงก็ไปหาหลายที่แหละนะครับไป
อาจารย์ไปไหนบ้างตอนยุคแสวงหาเนี่ย
เริ่มต้น ยุคแสวงหานี่หาเมืองไทยก่อนว่าเอ๊ะ
<chuckles>
นะพระไทยเราก็ต้องดีนะก็หาไทยหลวงพ่อก็บอกว่าฉันไม่ได้เรียนหมดฉันเรียนบางจุด
ค่ะ ค่ะ
นะศึกษาบางส่วน
ค่ะ
แล้วไทยเราเนี่ยศึกษาในชั้นอรรถกถา
อธิบายความ
ต้องอธิบายว่าพระสูตรเนี่ยเป็นชั้นพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าพูดสั้นบางทีเราไม่เข้าใจก็ต้องมีการขยายโดยอรรถกถานะครับแล้วพออรรถกถาเนี่ยยังไม่เข้าใจอีกก็ต้องมีฎีกาขยายต่อไปอีกในแต่ละวรรคนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจใน
ค่ะ
พุทธประสงค์
ค่ะ
แต่พม่านี่เขาเรียนโดยตรงจากพระสูตรจากเรียกว่าเรียนปากต่อปากพระพุทธเจ้าเลย
เหมือนรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ต้องมีเจตนารมณ์ <chuckles> ต้องมีเจตนารมณ์และยังต้องมาตีความอีก
กฎหมายดีความโอ้เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย ถูกต้องหาทั่วประเทศไม่มี
ค่ะ